สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยประยุกต์ชั้นปีที่ สองมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
สอง
วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาสาธิตการตรวจร่างกายแบบ Head to toe โอเค
Head to toe
เราไปดูกันเลย
อุปกรณ์ที่ใช้จะมีถุงมือ ไม้กดลิ้น ไฟฉาย ส้อมเสียง และค้อนเคาะเข่าค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นการตรวจลักษณะทั่วไปของคนไข้ค่ะ คนไข้เป็นเพศหญิง รูปร่างอวบ อารมณ์ดี รู้สึกตัวดี และให้ความร่วมมือดีค่ะ การตรวจผิวหนัง สังเกตสีผิวของคนไข้ เป็นสีปกติไม่มีอาการซีดเหลือง ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งจับผิวหนังยกขึ้นและปล่อย ผิวหนังของคนไข้กลับสู่ปกติทันที แสดงว่าความตึงตัวของผิวหนังปกติดี และกดผิวหนังที่มีกระดูกรองรับ ผิวหนังคืนตัวทันที แสดงว่าไม่มีอาการบวมค่ะ การตรวจเล็บ สังเกตเล็บของคนไข้มีสีชมพูปกติ ผิวเรียบ เล็บไม่เป็นลักษณะ เล็บช้อน ทดสอบภาวะนิ้วปุ้ม คนไข้มีเล็บปกติ โดยโคนเล็บกับเนื้อเยื่อที่ติดกับโคนเล็บทำมุมประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ การตรวจผมและขนใช้การสังเกต โดยผมของคนไข้นั้นสะอาด ไม่มีรังแค กระจายตัวสม่ำเสมอ และเส้นผมของคนไข้ชุ่มชื้นไม่แห้งค่ะ การตรวจศีรษะและใบหน้า ให้คลำศีรษะของคนไข้ไม่พบก้อนบนศีรษะ ศีรษะและใบหน้าสมมาตร ตรวจกล้ามเนื้อใบหน้าโดยให้ยักคิ้ว ย่นหน้าผาก ยิ้ม ทำปากจู๋ และปิดตาแน่นต้านมือของผู้ตรวจค่ะ การตรวจตา ตาของคนไข้อยู่ในระดับเดียวกัน ไม่มีอาการบวมแดง ตาขาวมีเส้นเลือดฝอยเล็กน้อยเป็นปกติ ตรวจรูม่านตาโดยใช้ไฟฉายส่อง รูม่านตาหดเล็กลงเมื่อโดนแสง ส่วนอีกข้างที่ไม่โดนก็ลดลงด้วยเป็นปกติค่ะ การตรวจหู ตรวจการได้ยินโดยใช้ส้อมเสียงเคาะและนำไปใกล้หูคนไข้ทั้งสองข้าง และวางติดกับกกหูทั้งสองข้างและกึ่งกลางศีรษะ พบว่าคนไข้ได้ยินเสียงปกติค่ะ และให้คนไข้ปิดหูด้านตรงข้ามที่ตรวจอยู่ห่างจากผู้ตรวจ สองถึงสาม ฟุต ผู้ตรวจกระซิบเบาๆพบว่าคนไข้ได้ยินปกติค่ะ การตรวจจมูก ใช้มือคลำบริเวณสันและปีกจมูก และการกดเจ็บของจมูก คนไข้ไม่มีอาการเจ็บ แสดงว่าไม่มีการอักเสบของโพรงไซนัส และจากนั้นใช้ไฟฉายส่องไปในรูจมูก ไม่พบอาการผิดปกติค่ะ การตรวจปากและช่องปาก ให้ผู้ป่วยเงยหน้าขึ้นและอ้าปาก ใช้ไม้กดลิ้นและไฟฉายส่อง พบว่าทอนซิลปกติไม่พบการอักเสบของคอค่ะ การตรวจคอ คอมีความสมมาตรกัน คลำหลอดเลือดแดงใหญ่พบว่ามีชีพจรเต้นปกติ คลำต่อมไทรอยด์พบว่าต่อมไทรอยด์ปกติ ไม่เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไป สุดท้ายจะเป็นการคลำหลอดลมโดยใช้นิ้วกลางวางที่ suprasternal notch แล้วลากลง พบว่าหลอดลมอยู่กึ่งกลางพอดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการทดสอบกำลังของกล้ามเนื้อโดยให้คนไข้ต้านแรงของผู้ตรวจ โดยจะทดสอบกล้ามเนื้อเดลตอยด์ กล้ามเนื้อไบเซป และกล้ามเนื้อไตรเซป พบว่าคนไข้ต้านแรงได้ปกติค่ะ และยังมีการทดสอบกำลังของข้อเท้าโดยการ ankle plantar flexor และ ankle dorsiflexor พบว่าคนไข้ต้านแรงผู้ตรวจได้ปกติค่ะ และต่อไปจะเป็นการตรวจระบบประสาทอัตโนมัติ หรือ Deep Tendon Reflex โดยตำแหน่งที่ตรวจจะเป็นบริเวณกล้ามเนื้อไบเซป กล้ามเนื้อไตรเซป บริเวณข้อมือ เข่าตรงล่างสะบ้า และบริเวณข้อเท้าค่ะ พบว่าคนไข้มีการตอบสนองของระบบประสาทอัตโนมัติปกติค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย